เคสนี้ที่เราจะมาส่งแว่นทางร้านได้จัดเลนส์ของ ZEISS ซึ่งเป็นเลนส์ย่อบาง 1.6 เคลือบ blue เพื่อที่จะช่วยถนอมสายตาลูกค้าได้มาก พักจากการที่ใส่คอนแทคเลนส์ เคสนี้ก็คือมีการปรับค่าสายตาลูกค้าที่ต่างกันมากๆทำปรับค่า balance ให้เพื่อที่จะทำให้ลูกค้ามีความสบายตาในการใช้แว่น ลูกค้าใส่คอนแทคเลนส์ค่าสายตา-500เท่ากัน เรามีการปรับลดค่าสายตาเพื่อทำให้ลูกค้าสบายตาขึ้น ข้างขวาลูกค้าใส่แว่นอยู่ที่-450 ข้างซ้ายอยู่ที่-400 เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าส่งแว่นลูกค้าเคสนี้แล้ว คุณภาพของเลนส์ ZEISS แล้วก็มาตรฐานของการวัดสายตาของร้านเรา จะทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายตาแค่ไหน น้าเจี๊ยบคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พอดีว่า จะมาที่ร่มก่อนไหม
ได้ค่ะน้าเจี๊ยบจะได้แนะนำการใช้แว่นนะคะ เมื่อกี้แวะเอาผลไม้ให้ย่ามา
อ๋อพอดีไม่สะดวกเข้าบ้านเพราะว่าพ่อเป็นผู้ป่วย
ค่ะเข้าใจอยู่ค่ะน้าเจี๊ยบคือช่วงนี้โควิดด้วยเนาะคือเรา safe กันแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่เลยใช่
จะขออนุญาตส่งแว่นแล้วก็แนะนำการใช้งานน้าเจี๊ยบนิดนึงเพราะว่าสายตาต้นเขามีการปรับให้ค่ะน้าเจี๊ยบเอาตรงนี้ก็ได้นะ
อ๋อ
ทีนี้น้าเจี๊ยบนี่ใส่แว่นก็คืออยู่แล้วใช่ไหมคะหรือว่าคอนแทคเลนส์เป็นหลัก
คอนแทคเลนส์เป็นหลักใส่แว่นเฉพาะอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเห็นมันเลยไม่ค่อยทำความสะอาดเลย <laughs> เลยอยากเปลี่ยนใหม่
อ๋อโอเคค่ะ โอเคทีนี้ค่ะน้าเจี๊ยบในการที่น้าเจี๊ยบปรับตากับแว่นเนี่ยก็ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าตอนนี้ต้นปรับสายตาให้ใหม่ มองไกลน้าเจี๊ยบก็คือต้องมีความคมชัดกับการใช้แว่นเดิมที่มากกว่าเดี๋ยวนี้นกให้น้าเจี๊ยบลองก่อนนะ ต้นครับคุณฝากถือให้หน่อย โอเค ทีนี้สเปคเลนส์ที่ต้นทำให้นะคะน้าเจี๊ยบมันเป็นเทคโนโลยีของเลนส์ ZEISS นะคะความใสความคมชัดมันจะมากกว่าเลนส์ทุกยี่ห้ออยู่ละตัวนี้
จ้ะ
โทษนะคะ อาจจะไม่สะดวกในสถานที่นิดนึง แล้ว coat ที่น้องทำให้ตรงนี้มันเป็น coat blue นะคะน้าเจี๊ยบสบายตามากๆเลยค่ะเวลาใช้คอมน้าเจี๊ยบเห็นโลโก้ไหมคะอันนี้เป็นโลโก้ของเลนส์
ค่ะ
ZEISS นะเห็นไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวน้าเจี๊ยบลองสวมแว่นดู เป็นไงบ้างคะ
โอ้ใสก็เดิมเยอะเลยค่ะ
ถ้าเทียบกับตัวเดิมใช่ก็คือนกต้องแจ้งนะคะน้าเจี๊ยบว่าเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีพิเศษของเลนส์
ใช่
ZEISS ที่ออกแบบมาคือจะทำให้เลนส์สนามภาพการมองกว้าง แล้วก็เคลียร์โซนพื้นที่ก็คือมันจะดีกว่าเนาะน้าเจี๊ยบมองไกลโอเคใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะทีนี้
ชัดมากเลยอ่ะ
น้าเจี๊ยบต้องมีการพักแว่นตัวนี้ได้เลยนะคะปรับตากับสายตาตัวนี้ใหม่เลยทีนี้น้าเจี๊ยบลองเหลือบตาลองมองตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ได้อยู่ไหม สบายตาไหม
สบายค่ะ
ได้นะ
ได้จ้ะ
ทีนี้นะคะน้าเจี๊ยบเมื่อไหร่ที่น้าเจี๊ยบใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์แล้วมองระยะ1ฟุตเหมือนปกติไม่ได้ เขาเรียกว่าให้น้าเจี๊ยบสันนิษฐานไว้ว่าเราอาจจะมีปัญหาเพิ่มคือสายตายาว
อืม
ตอนนี้นะคะพอวัย
อืม
40 up เขาเรียกว่าเริ่มละแต่น้าเจี๊ยบสายตาสั้นเยอะอาจจะมาช้ากว่านิดนึงนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้าเจี๊ยบเริ่มมีอาการแบบนี้ก็คือลองเข้าไปให้ต้นกับกุ้งลองเช็คสายตาดูได้นะคะน้าเจี๊ยบจ้ะตัวนี้จะเป็นบัตรรับประกันเลนส์
ได้ได้ค่ะ
ZEISS นะคะ ที่ออกให้จากทางบริษัทรับประกัน coating เลนส์คือ1 ปี
ค่ะ
นะคะส่วนตรงนี้เป็น member ของที่ร้านกุ้งตัวนี้รับประกันตัวกรอบให้นะคะ1สินค้าในเลนส์ตัวนี้รับประกันพวกสีรอยเชื่อมต่อให้น้าเจี๊ยบอยู่แล้วมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยอันนี้เก็บไปให้เนาะแล้วก็ต้นให้เป็นสเปรย์ล้างแว่น
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ไว้เช็ดทำความสะอาดหน้าเลนส์ เห็นกุ้งกับต้นบอกน้าเจี๊ยบจะไปทำเลสิกเหรอคะ
คิดว่านะคะ อาจจะไปทำเพราะว่าเบื่อใส่คอนแทคเลนส์กับแว่นแล้วเพราะว่าอย่างแว่นเนี้ยที่ไม่ใส่ไปทำงานเพราะว่าเวลาเราก้มๆเงยๆขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยไม่สะดวกใช่
อ๋อ ค่ะ เขาเรียกว่าไม่สะดวกในการใช้ชีวิตโอเคถ้าเพิ่มเติมยังไงก็บอกน้องได้นะคะน้าเจี๊ยบ
ได้จ้ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะคะอุตส่าห์มาส่ง
ผลจากที่ลูกค้าใส่คอนแทคเลนส์มานานแล้วลูกค้ามีการได้ปรับสายตาเกี่ยวกับแว่นสายตา สายตาลูกค้าสองข้างสั้นไม่เท่ากันแต่ทีนี้ทางเราจะมีการวัดค่าสายตามีการปรับ balance ให้ลูกค้าซึ่งตอนนี้ทางร้านมีการวัดวิเคราะห์ค่าสายตาปรับค่าสายตาเพื่อความสบายตาแล้วก็เลือกเทคโนโลยีของเลนส์ ZEISS ค่ะซึ่งเลนส์ ZEISS ตัวนี้นะคะจะเป็นเทคโนโลยีของประเทศเยอรมันก็คือ1ความสบายตาความใสของเลนส์คือดีเยี่ยมเลยครั้งแรกที่ลูกค้าได้ใส่แว่นลูกค้าบอกว่าเลนส์มีความใสแล้วก็ชัดมากซึ่งตรงนี้ค่ะเทคโนโลยีที่มันเหมาะกับการใช้งานค่าสายตาที่เหมาะสมจะทำให้ลูกค้า ได้แว่นที่สบายตาที่สุดยังไงก็ฝากลูกค้าที่มีปัญหาด้วยนะคะถ้าจะให้ทางร้านเราดูแลแว่นเมืองชลยินดีทุกสาขาเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ